I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ในช่องป๋าปอนPGนะครับเนาะวันนี้แล้วก็มาอยู่ในเกมสาวถ้ำนะครับนะอ่ะโอเคจัดไปวัยรุ่น ก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็ปาทุนมา 3,000 นะครับแล้วก็ตาม step นะครับวันนี้เราก็จะมาซื้อฟีเจอร์นะครับให้ดูอีกเช่นเคยนะครับวัยรุ่นนะโอเครู้เรื่องนะครับ ก็จะขอซื้อไป bet สัก40แล้วกัน 2,000 นะครับนะอ่ะเทกันไปเลย โอ้โหเกินไปวะนะ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ใครอยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับของค่าย PG นะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะวัยรุ่นนะอุ้ยสวย สวย อ่ะดอกแรกก็ได้อยู่นะครับนะ มาว่ะ10คู่ไปดิ คิวต้องมาเลยนะครับจังหวะนี้จ้องหนึ่ง โอ้โหยังไม่มานะครับ โอ้โหดูไหลรัวๆเลยคิว สวยโอ้โห มีตัวถูกนะครับ <laughs> อะไรกับนี้เป็นไง ไม้อะไรก็มาแล้วนะครับวัยรุ่น อย่างสุดนะครับโอ้โหเป็นไง แต่ไม้แรกเลยนะครับทุกคนนะอ่ะโอเคขออภัยนะไม้ที่2ไม่ใช่ไม้แรกไม้ที่2นะ ก็จัดไปนะครับแบบโจ้ปึ้มปรึ้มนะครับนะเต็มกระบิวนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับวัยรุ่นนะเอ้ย เฮ้ยซ้อนหรือเปล่า ซ้อนหรือเปล่ากดหยุดไปเลยโอ้โหไม่ซ้อน เกือบซ้อนไปแล้วนะครับ <laughs> ดูว่าวรัวๆเลยนะ โอ้เกินไปวะนะ นึกว่าจะ ได้อยู่เว้ยเฮ้ย 5,000 กว่าเฮ้ย สวยงามครับผมไม้สุดท้ายเป็นไง โอ้โห ทุกคน มาอย่างสุดนะครับคลิปนี้โอ้โหเป็นไงไม้สุดท้ายนะครับเอาเรื่องนะครับคุณนะ สุดติ่งนะครับโอ้โห อ่ะโอเคนะครับขออนุญาตนะกดหยุดไปเลยนะครับ 5,792 นะครับโอ้โหเป็นไงหวานเจี๊ยบไปละวัยรุ่นหวานเจี๊ยบนะครับโอ้ เต็มกาลาบิวนะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรดูนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับของค่าย PG เนาะ โอเคไม่ไปต่อดีกว่านะทุกคนนะขอตัดเศษหน่อยแล้วกัน เอาแล้ว เฮ้ยมาเหลี่ยมนะครับ เฮ้ย ว้าวรัวๆเลยเหรอ เฮ้ยดูด เอาว้าวรัวๆนะครับจังหวะนี้ดูดยับนะครับไปรุ่นดู เฮ้ย ดูดยับเลยนะครับ <laughs> ดูไม่มีได้เลยนะ โอ้โห โคตรจะดูดนะครับวัยรุ่นโอ้โหเป็นไงโดนไปอีก 1,000 นะครับ ดู โอเคไม่ไปต่อดีกว่าทุกคนนะโอ้โหเป็นงี้ดูด แบบเห็นชัดๆเลยว่าดูดนะครับอ่ะโอเค กด10หมุนไม่ได้ทั้งหมุนหนึ่งอ่ะเกินไปวะนะ ไปต่อนะครับยังไงก็ไม่รอดนะครับนะ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่ไปต่อดีกว่านะครับทุกคนเนาะเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนเนาะก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อบ๊ายบายครับผมอาจุกรูหวานเจี๊ยบ เอาอยู่นี่ดีกว่า